คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับคนล่าไพ Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้กะสินำพาพ่อพี่น้องนะครับไปเบิ่งสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับที่ปลูกนำตามบ้านนะครับพี่น้อง เป็นสมุนไพรครัวเรือนนะครับพี่น้องครับ นั่นก็คือนะครับต้นตะไคร้เด้อพี่น้องนะครับ ที่เฮานำมาปรุงเป็นอาหารนะครับพี่น้องครับ ต้นตะไคร้นะครับใช้เป็นวัตถุดิบประกอบอาหารนะครับ เพราะมีเกลือแร่นะครับจำเป็นต่อร่างกายหลายชนิดนะครับพี่น้อง ได้แก่แคลเซียมนะครับ หรือว่าฟอสฟอรัสนะครับ หรือว่าธาตุเหล็กนะครับ แล้วก็วิตามินนะครับ ก็นำมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยได้พร้อมนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็สรรพคุณของตะไคร้นะครับก็ซ่อยแก้อาการต่างๆได้ดีนะครับพี่น้องนะครับ ครับ มาฟังสรรพคุณของตะไคร้นะครับพี่น้อง ส่วนรากตะไคร้นะครับ สรรพคุณของรากตะไคร้นะครับซ่อยบำรุงธาตุนะครับ ขับปัสสาวะนะครับ แล้วก็แก้ขัดเบานะครับ แก้นิ่วได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ แก้ปวดกระเพาะนะครับ รวมถึงรักษาอาการกลากเกลื้อนนะครับ ได้อีกด้วยนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ส่วนลำต้นของเพิ่นนะครับ สรรพคุณของลำต้นนะครับของตะไคร้นะครับใช้แก้ปวดนะครับ จากการปวดข้อและฟกช้ำดำเขียวนะครับพี่น้อง แก้โรคทางเดินปัสสาวะนะครับ แก้ประจำเดือนมาบ่ปกตินะครับของท่านหญิงนะครับ รวมถึงซ่อยให้เจริญอาหารนะครับ แก้ท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ หรือว่าแก้จุกเสียดแน่นนะครับพี่น้อง ขับลมในลำไส้นะครับ แล้วก็วิธีใช้คือรับประทานสดนะครับ หรือผึ่งให้แห้งนะครับ แล้วนำมาต้มดื่มเป็นน้ำดื่มนะครับพี่น้อง ส่วนของใบตะไคร้นะครับ สรรพคุณของเพิ่นนะครับซ่อยลดความดันโลหิตสูงนะครับ นำมาสกัดทำเป็นน้ำมันหอมระเหยได้พร้อมนะครับพี่น้อง แล้วก็ตะไคร้นะครับ พืชที่ใช้ประกอบอาหารนะครับ แต่ก็มีสรรพคุณทางยาสมุนไพรนะครับ หากต้องการใช้ตะไคร้นะครับแห้งเพื่อนำมาต้มเป็นน้ำดื่มนะครับ หรือว่าเป็นยานะครับ เพิ่นก็อธิบายว่าให้ใช้ปริมาณการใช้นะครับ อย่างน้อยๆก่อนนะครับ สำหรับคนที่ใช้เป็นยาหรือว่าเป็นสมุนไพรนะครับพี่น้อง สำหรับแก้อาการปวดท้องนะครับ หรือว่าแน่นท้องนะครับ จุกเสียดแน่นนะครับ ใส่ตะไคร้นะครับ แก่ทุบแหลกนะครับ 1 กำมือนะครับ ขนาดประมาณนะครับ 40 ถึง 60 กรัมนะครับ ต้มใส่น้ำนะครับ หรือนำมาประกอบอาหารนะครับ ใส่ตะไคร้นะครับ ห้าต้นนะครับ สับเป็นท่อนๆนะครับ ต้มกับเกลือนะครับ โดยต้มให้เหลือ 1 ใน 3 นะครับ จากน้ำที่ต้มนะครับ หลังจากนั้นนำมาดื่มหนึ่งแก้วนะครับ ติดต่อกัน 3 วันนะครับ คายนะครับ หรือว่าสิเซาในการปวดท้องนะครับ หรือว่าแน่นท้องจุกเสียดแน่นต่างๆนะครับ พี่น้องนะครับ ทานติดต่อกันได้ประมาณ 3 มื้อนะครับ พี่น้องครับ ข้อควรระวังนะครับ หญิงตั้งครรภ์นะครับ หรือว่าหญิงตั้งครรภ์อ่อนๆนะครับ หรือใกล้คลอดนะครับ ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ในการรับประทานตะไคร้นะครับ มากเกินไปนะครับ พี่น้อง เพราะตะไคร้นะครับมีฤทธิ์นะฮะ ให้กล้ามเนื้อนะครับ มดลูกบีบตัวนะครับ พี่น้องนะครับ บ่ควรกินนะครับ สำหรับคนที่ตั้งครรภ์นะครับ อยู่นะครับ แล้วก็ผู้ป่วยโรคไตนะครับ ควรระมัดระวังนะครับ ในการกินน้ำตะไคร้นะครับ หรือใส่ตะไคร้ในทางสมุนไพรนะครับ เนื่องจากตะไคร้นะครับ มีฤทธิ์ขับปัสสาวะนะครับ ที่บ่ดีต่อไตนะครับ สำหรับคนที่เป็นโรคไตนะครับ บ่สมควรที่สินำมากินนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ผู้ใดที่เป็นภูมิแพ้นะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ การสูดดมนะครับ หรือการใส่น้ำมันตะไคร้นะครับ หรือว่าน้ำมันหอมไล่ยุงนะครับ เพราะอาจเกิดการระคายผิวนะครับ หรือว่าเมื่อรับประทานนะครับ หรือสูดดมกลิ่นนะครับ สิมีอาการแพ้นะครับ ควรหยุดการใส่นะครับ น้ำมันหอมระเหยจากตะไคร้เด้อพี่น้องนะครับ นี่ก็คือข้อควรระวังนะครับ ที่เฮาฝากคำเตือนนะครับ ไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ใส่ตะไคร้ในจำนวนมากนะครับ สำหรับคนที่แพ้อยู่ก็บ่สมควรที่สินำมาใส่เด้อพี่น้องนะครับ ครับ มื้อนี้ก็นำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งสมุนไพรดีๆคือเก่านะครับ นำสมุนไพรตามบ้านเรือนนะครับ หรือว่าสมุนไพรใกล้ตัวนะครับ ที่มีสรรพคุณทางยานะครับ มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ครับ ฮักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ คนละไพ Channel เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนละไพ Channel นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้คนละไพ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ